กราบสวัสดีกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าเขย่าขวัญ กับทีมงานตั้มชัยใจเพชร ก่อนจะไปสดับรับฟังนั้น รบกวนทุกท่าน กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ลมเพลมพัด เรื่องนี้จากคุณทีเฮาส์โชกุนนะครับ เล่าว่า เรื่องนี้เกิดมานานแล้วครับ สมัยเรียนมัธยมปลาย วันนั้นเป็นวันปัจฉิมนิเทศครั้งสุดท้าย เลิกงานปัจฉิมราวเที่ยงคืน พวกผมก็ไปกินเหล้ากันต่อที่บ้านเพื่อนแถวพระรามหก โดยนั่งรถสามล้อไป ช่วงที่ผ่านโค้งพระรามหก ผมมองไปแต่ไกล เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้า นอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นถนนแต่พอเข้าไปใกล้ๆ เขาก็หายไปดื้อๆ ผมตกใจมากเลยครับ บอกกับเพื่อนว่า เมื่อกี้กูเห็นคนนอนตายว่ะ เพื่อนตอบกลับผมทันที บ้าเหรอมึง ไม่เห็นมีอะไรเลย ผมเลยสวนกลับไปว่า มีดิ มีจริงๆ ผมก็ย้ำและอธิบายลักษณะให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆมันก็ขำไม่มีใครเชื่อผม ผ่านไปสองวันผมก็เริ่มมีอาการแปลกๆ คือตื่นขึ้นมาแล้วปวดส้นเท้ามากๆ ลามมาถึงข้อเท้าโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ เป็นอยู่หลายวันจนต้องไปหาหมอและทำการเอ็กซเรย์ แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรผิดปกติเลย หมอเขาก็ลงความเห็นว่ากล้ามเนื้อผมอักเสบ ก็ให้ยามากิน แต่ก็ไม่หายครับ จะปวดมากๆ ตอนช่วงเช้าต้องนั่งนวดกันเป็นชั่วโมงครับกว่าจะเดินได้ จนผ่านไปเป็นครึ่งปี อาการก็ไม่ดีขึ้นตอนนั้นผมเอ็นไม่ติดก็เลยโรงเรียนรามครับ และจะรอเอ็นใหม่ด้วยความที่ขาผมเป็นแบบนี้ มันเลยมีปัญหากับการใช้ชีวิตช่วงนั้น เวลาตื่นตอนตอนเช้า ผมนั่งร้องไห้เลยครับ คิดในใจว่าแค่อายุสิบแปด ต้องมานั่งปวดขาเดินไม่ได้เป็นครึ่งปีเลยเหรอ จะไปเรียนไปติวอะไรก็ไม่ได้ ครอบครัวก็เครียดไปด้วยจนพ่อผมเลยพาผมไปหาพระที่วัดวัดหนึ่งแถวพระรามหกนั่นแหละครับ ตอนที่ไปถึงวัด ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง มีผู้ชายห้าคนช่วยกันจับตัวไว้ ผู้หญิงร้องตะโกนว่า มึงจะทำอะไรกู ปล่อยกู พระท่านนั้นก็เอาน้ำมนต์สาดใส่พร้อมกับพูดว่า มึงจะออกไม่ออก ตัวผู้หญิงก็ร้องออกมาเป็นเสียงผู้ชายว่า โอ้ย แล้วนั่งลงไปกับพื้น คือเหมือนในหนังเลยครับตอนนั้นผมยังเด็กเลยไม่ค่อยจะเชื่อสักเท่าไร แถมยังมองว่าเขาแสดงกันอีกต่างหาก พอถึงคิวผม พระท่านก็มองมองบอกว่า มีของสกปรกในตัวนะ เอาน้ำมนต์ไปอาบ แค่นั้นเองครับ หลังจากผมได้อาบน้ำมนต์ไปผมก็ดีขึ้นนะแต่ดีได้แค่สองวันเองเลยคิดว่าต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพื่อนพ่อเลยแนะนำพราหมณ์ท่านหนึ่งที่รังสิตผมจำไม่ได้แล้วว่าท่านชื่ออะไรตอนที่ไปหาท่านท่านก็มองมองผมแล้วบอกว่า เรานะไปทักของสกปรกมาสินะแต่ตอนนี้มันถูกสะกดอยู่วันดีคืนดีเดี๋ยวมันก็จะออกมาอีก ท่านเลยให้เข้าในวงสายศีลโดยจะมีคนอื่นอีกสองคนรวมกับผมเป็นสามแล้วท่านก็สวดสวดอะไรก็ไม่รู้หลังจากสวดเสร็จท่านก็เรียกพี่คนแรกไปนั่งข้างหน้าท่านห่างกันไม่ถึงเมตรแล้วท่านก็เอาเทียนหักมาลนไฟ จากนั้นก็ปั้นเป็นลูกกลมๆแล้วก็ให้พี่คนแรกเอาเข้าปากเคี้ยวในขณะที่เคี้ยวท่านก็สวดสวด แล้วเอาด้ามมีดจิ้มลงไปที่ท้องพอสักพักหนึ่งพี่คนแรกเขาก็อ้วกคายของออกมาเป็นเส้นผมก้อนเบ้อเริ่มกลิ่นนี่เหม็นเน่ามากๆผมนี่ตกใจไปเลยครับพอถึงคนที่สองท่านก็ทำแบบเดิมหักเทียนลนไฟปั้นปั้นผมก็พยายามมองนะว่าท่านแอบเปลี่ยนลูกไหมหรือว่ายัดอะไรลงไปหรือเปล่า ปรากฏว่าผมมองไม่ทันครับคนที่สองก็เอาเข้าปากแล้วก็อ้วกมาเป็นเส้นด้ายก้อนใหญ่ใหญ่กว่าลูกที่ท่านปั้นเสียอีก พอถึงคิวผมผมจ้องแบบไม่กระพริบตาเลยเพราะกลัวโดนตบตายัดของแต่ด้วยระยะห่างเพียงแค่หนึ่งเมตรยอมมองไม่พลาดแน่ๆปรากฏว่าไม่ได้ยัดอะไรมาแน่นอนครับ แล้วตอนที่ท่านเอาด้ามมีดจิ้มที่ท้องผมผมมีความรู้สึกอยากสำรอกอะไรออกมาถึงคอเลยจากนั้นผมก็อ้วกมาเป็นผ้าสีแดงกว้างหนึ่งนิ้วยาวพอควรเลยครับยังงงจนถึงทุกวันนี้ว่ามันออกจากเทียนลูกกลมๆได้ยังไงหลังจากวันนั้นผมก็ยังเปลี่ยนหมอแผนปัจจุบันรักษาไปด้วยนะครับเพราะว่าต้องเร่งเวลาแล้วไม่อย่างนั้นผมไม่มีเวลาไปติวสอบแน่ๆ และแล้วอาการของผมก็ค่อยๆดีขึ้นจนหายเป็นปกติภายในแค่เวลาสองสัปดาห์เท่านั้นเอง สรุปแล้วที่ผมหายดีอาจเพราะหมอเก่ารักษาไม่ถูกทางหรือว่าผมโดนของเข้าจริงๆก็เป็นได้นะครับ ทุกวันนี้ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ครับแต่คือผมหายดีแล้วแค่นั้นก็พอครับแต่ทางที่ดีถ้าเราเห็นอะไรแปลกๆตอนกลางคืนก็ขอให้เงียบๆไว้ก่อนก็ดีครับอาจจะเป็นแค่ลมเพลมพัดหรือว่าพวกคนเล่นของเข้าไปของลองวิชาก็เป็นได้ ก็จบลงไปกันแล้วนะครับกับเรื่อง ลมเพลมพัดท่านผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์ลมเพลมพัดหรือเปล่าครับรบกวนส่งมาได้ที่อีเมลด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ทีมงานตั้มชัยใจเพชรก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเรื่องเล่าเขย่าขวัญด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ทีมงานตั้มชัยใจเพชรขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ